สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ได้ข้าวปุ้นซาวมื้อนี้ ซาวน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกป่นหน่อยนึงค่ะ บ่ใส่พริกป่นหลาย ย้านมันเผ็ด มาเด้อค่ะ ผักกะสิมีหน่อไม้ ผักบุ้งนาลวก แล้วก็ไข่ต้มหน่วยหนึ่งจ้ะ มาเด้อค่ะ กินนำกัน ตาหน่อยบ่ทันได้มา ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องตกบ่ ใส่น้ำเยอะๆ มันจะได้สด มาเด้อค่ะ กินนำกัน ขนมเส้นซาวน้ำปลาแดก แซ่บ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าพี่น้องจ้า ผักบุ้งเก็บมาแล้วก็มาลวก แล้วน้ำปลาแป๊บเดียวเนาะ มันก็จืดๆ เอาน้ำปลาก่อน มันก็ส่งสีจืดๆ น้ำปลาตราหน่อไม้ค่ะ แซ่บ แค่บ่ได้ปรุงอีหยังมันก็เลยดูจืดๆ แต่น้ำปลามาใส่ ไอ้พานี่เนี่ยไปเบิ่งบั้งไฟ บ่ได้ไปซ้ำ ย้านฝนตกค่ำ หน่อไม้ ย้านฝนตกค่ำ ย้านพาลูกมาบ่ได้ มันไกล ขนมเส้น บีบใหม่ๆ สะออนผักบุ้งพี่น้อง แฮ่งฝนตกแฮ่งยืด ไข่ต้ม เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เทิงบ่กล้าถิ่มเฮือนนำ แล้วบ่มีคนอยู่ ไข่ ข้าวกำลังเริ่มเขียว นี่แม่กินขนมเส้นอยู่ในบ้าน บอกว่าอย่าเฮ็ดเหี่ยเด้อ ถ้าเบิ่งสิเป็นจั่งใด คนตาย <laughs> ว่าแต่เขาจุดอัน ครับ เขาเปิดงาน บั้งไฟ ปีนี้เอาบุญบั้งไฟพร้อมกันหลายหมู่บ้าน ไข่ ต้มไข่ เนี่ยบ่กินแน่ไข่เหลืองนะพี่น้อง หนูไม่ชอบค่ะ ผู้ใดมักกินไข่เป็ดบ่ แค่คนหนึ่งบ่มักกินไข่เป็ด แค่ว่ามันคาว แต่ว่าไข่เป็ดถูกเด้ ฮ้อนที่เนี่ย เศร้ากิน ฮ้อน ตอนแรกว่าสิตำ หาเคียงก็บ่มี ขี้คร้านเข้าไปซื้อ เข้าไปร้านค้าก็สิบ่เปิด เขาเจ้าไปเบิ่งบุญบั้งไฟเบิดแหมพี่น้อง ก็เลย โอ๊ย มีส่ำใดกินส่ำนั้นแล้ววะ แดดฝนเนี่ยนี่พี่น้อง กินอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ จะกินหยังเนี่ย แซ่บจ้ะ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างชามไว้ ซักผ้าแต่มื้อเช้านี่ฮอดแต่แล้ว ซักมือ นั่งซักอยู่นี่ล่ะ ซักแล้วก็แช่ปรับผ้านุ่มแล้วก็เอาไปตาก ซักมือก็ม่วนคือกันเด้ล่ะ โดนๆ ซักเทื่อได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งอาทิตย์หนึ่งซักจักสองมื้อ เอ้า เนาะ ก็ซักโอเคอยู่ ได้ออกกำลังกายไปในตัว ถ้าเบิ่งตาหน่อยลาวสิมาซ่อมเครื่องซักผ้า สิซ่อมได้บ่ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่บ่ลืมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ